เฮ้ยเหนื่อยจนจะแย่อยู่นะเนี่ยโอ้โห ถ้าท่านออกมานี่ก็ดีนะสิใช่ใช่ใช่ ท่านนี่ทำต้นไม้ลอยไว้ด้วยนะเนี่ย อือหือ เย็ดโตโคเทปแล้วเราปากเราจะจุบกันแล้วนะเนี่ยถ้าท่านออกมาแสดงว่าเราต้องเปลี่ยนยามแล้วนี่ใช่นี่เราเฝ้ามาสิบกว่าวันแล้วเนี่ยยังไม่ได้หลับยังไม่ได้นอน เฮ้ยได้ได้แต่กินอาหารหมา อาหารมังกรก็ไม่มี นั่นสินะ เอาอย่างนั้นผมเนี่ยมึงคิดว่ามึงคิดยังไงว่าเออนั่นดิมึงคิดยังไงว่าว่าเราจะไปสู้กับพวกคนอีกไหมอืมเราเสียก็กำไรไปแค่สองสามคนเองนะ โอ้โหโคตรเท่เลยวะเผ่าเราเนี่ย อุ้ยน้ำอัศวินม้าขาวของท่าน นี่นะ นั่นสิสิ คนนี้ไงโอ้ รู้สึกว่าเขาน่าจะเก่งน่ารู้เนี่ย น่ารำคาญพรุ่งนี้ว่ะไปดีกว่า หมู่บ้านที่รัก กับสแตมแล้วก็ ลุงเคนอาศัยอยู่ ขี้ออกขี้ออกยังงี้เฮ้ย นี่อู้ออกมาเป็นก้อนเลยเฮ้ยสแตมเนี่ยเขามองกันหมดแล้วเนี่ยอ๋อเหรอไม่เป็นไรหรอกเขาเห็นทุกวัน อืมอุ้ยน่ารังเกียจจังเลยว่ะดีดีกว่าไหมเนี่ยอืม อุ้ยอุ้ยจะออกดีอุ้ยอู้เต็มเลยนะเนี่ย ยอดเอาไปดมไหม ไม่อะไม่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 เลยไม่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  เสร็จฉันละ อะไรมาแน่ มาแน่เลยเฮ้ยยังไม่ได้ล้างตัวเลยนะเว้ยอ่ะ เป็นไรไหมเพื่อนเป็นไรไหมเพื่อน เป็นไรไหมเออเออเออ เออเป็นไรไหมเป็นไรไหมเนี่ย ไหวไหม อืมพอขี้มึงแล้วแน่นี่เสร็จกูนี่ โอ้โหมึงรอดได้ไงเนี่ย โอ้แกใช้วิชาเหรอเจ๊เอาแทบเลยกูยอดมากเลยนะยอดมากเลยนะสุดยอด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  เป็นอะไรวะนะ โอ้ยโอ้ยอดสุดยอดสุดยอด สุดยอดสุดยอดสุดยอดอ้าอย่าเข้ามานะจะเปลี่ยนชุดอยู่อ้าวขอโทษครับปัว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 ปุ่มเออจมน้ำเหร เออจมน้ำไปแล้วชีวิต สมมาฉันด้วย ครับครับโอ้โห <laughs> ทำอะไรข้างในน่ะเอาซ่อมมาสิ โอ้ดูสิเป็นรูเลย โอ้ขอโทษครับนี่ครับนี่ จึ้ม กูไปละ เอ้ยใส่มาด้วย รีบวิ่งสิครับเอ๋รออะไรล่ะ เฮ้ยฉันไปด้วย เอ้ยนายที่ตรงนั้นนายเป็นเพื่อนใช่ไหมมา มาจ่ายเงินซะดีๆไม่ครับผมไปแล้วครับชีวิต ทำทำช่วยอยู่เรื่อยๆเลยขอโทษ ไม่ต้องขอโทษเลยวิ่งหนี เฮ้ยไปไปไป เอ้ยลุงอยู่ตรงนี้ไปไหนฮ่าฮ่าลูกสวยจังเลยอ่ะ น่าตับย่างเลย เดี๋ยวสแตมโอ้ย โอ้ยโอ้ลืมไปเลยโอเคโอเค เออลุงลุงลุงเอา จึ๊บ นี่เอ้ย เอาลุงหายเอาเสียงลุงมาไง เออเออผีหลอก เอ้ยตาฝาดหรือเปล่าอ่ะเออนั่นสิเห็นไหมเราลุงตรงนี้เออเอาเมื่อกี้มันเห็นนายก็เห็นใช่ไหมอืมมันก็เห็นนะลุงไปไหนมาอ๋อลุงว้ามาน่ะ เฮ้ย ลุงมีอาคมเหรอ ใช่เลยลุงมีอาคม จะโดลุงผมก็มีอาคมนี่ลอยไปแล้ว ลอยไปสู่บนอากาศ นี่ บ้านพวกบ้านนาย มีคาถาอาคมเดี๋ยวเนี่ยใช่เลยนายจะเราเป็นรุ่นต่อรุ่นไหมล่ะฮ่าเอาสิ ก่อนเด่นเราต้องปีนนี่นะอืม เนี่ยเขาต้องปีนเถาวัลย์เห็นไหมเห็นไหม เนี่ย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  กูคนไร้สาระเลยนี่ทุบทิ้งเลยเอ้ย เด็กไม่ดีนะเนี่ย ไม่ดีนะเนี่ยเอามาสอนก็ได้ อืม โอ้เสียงอะไรเลยเนี่ยโอเค เออลุงแล้ว อะไรเนาะ ลุงแล้วผมจะช่วยหมูอ้วนยังไงลุงอ๋อก็หมูอ้วนสินะเออ แล้วหมูอ้วนเป็นคนเป็นเพื่อนนายเหรอใช่ครับอาจจะโดนเผ่ามังกรคนตับไปก็ได้เหรอ อืมใช่ครับ ทำไงดี อ๋อ เออถ้างั้น อืมลุงก็ช่วยไม่ได้เหมือนกันนะแต่ถ้าเราไป ต่อสู้กับพวกมันอ่ะอาจจะ ช่วยได้นะ เหรอผมต้อง ทำอย่างนั้นจริงๆเหรอ ใช่ โอเคครับอืม เออแล้วยังไงต่อครับลุง โอเคก็ฉันว่านะ อืม เราก็ต้องไปช่วยแหละจริงเหรอลุงแต่ว่าเหรอ พรุ่งนี้มันก็จะไปมันก็จะมาแล้วนะพวกมันพวกไหนครับลุง อ๋อพวก ไอ้นั่นนะวะเขาเรียกว่าอะไรวะ เออเผ่ามังกรคนน่ะเออจำชื่อได้จำชื่อได้ไงเนี่ย อืม โอ้ เราต้องสู้กับมันแล้วเราต้องไป หา สู้กับพวกนั้นด้วยนะอ๋อครับได้เลยครับ อืมเอาแล้วสเต็มไปไหนเนี่ยอืมนั่นสินะสเต็มไปขี้มั้งฮะเมื่อกี้เขาไปขี้แล้วนะ เหรออืมไม่รู้สิ โอ้ย นี่ไงขัดขวางหุยใกล้จะมืดแล้ว ฉันว่าพรุ่งนี้นะเราก็จะได้เจอพวกมันแล้วล่ะ จริงๆสิครับอืม เอ้ย ผมเจออะไรด้วยนะครับอันนี้คืออะไรอ่ะ อุ้ยอันนั้นมันของดีน่ะอุ้ยไม่ต้อง จริงเหรอครับอันนี้มันเสกคนได้คนหนึ่งนะอ๋อเหรอครับ เดี๋ยวผมลองเสกสิ เอามาเจอมาเจอเสกคนนี้ด้วยครับโอ้โห โอ้ย ดูของตัวเองไม่เจออะไรของเลยเลยอ๋อ โอเคครับลุง เมื่อกี้ผมเสกคนได้ด้วยอ่ะ เออนั่นแหละ อุ้ยมืดแล้วอ่ะ ฉันว่าพรุ่งนี้เราก็ต้อง ตกตะลึงกับสิ่งที่เราเห็นนั่นแน่นอนเลยแล้วครับลุงเอาตุ๊บตุ๊บตุ๊บตกใจบ่อยขนาดนั้นวะโอ้ ไปแล้วครับลุง เดี๋ยว ไปตามหาสแตมเลยนะครับ โอเคครับลุง เดี๋ยวผมไปหาตามหามัน ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมโอ่งเอ้ยไม่ใช่ นี่มันอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เออ นั่นสินะ ไม่ใช่อะ เอา สอบอีกลุงด้วย โอ้โทษทีลุง อืม เออแย่แล้วแย่แล้วอะไรอะไรอะไร มีมีคนเผ่ามังกร มาบุกแล้วไอ้ไหนไหนไหนวะไหนวะเฮ้ยไหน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  ไหนวะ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 เอาออกก่อนดิโอเคโอเค เอ้ยปลาขึ้นด้วยนั่นน่ะอู้เหรอ What the เดี๋ยวเขาไปเก็บปลาแล้วกันเอ้ยเก็บปลาก่อนไม่ไม่ไม่มาแล้วมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวเขามองกันหมดแล้วเนี่ยเร็ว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  มามาเดี๋ยวตีกิ่งให้อะ ติ๊ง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 พอแล้วเอา เอ้ยได้ได้อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน